ว่าดวงวิญญาณของคุณประตันไซนาคจะสถิตอยู่ในหนตำบลใดก็ดี จงได้รับรู้ได้นี้ ทาง ภรรยาทางลูกและแขกผู้มีเกียรติ จะได้ร่วมกันกระทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ขอให้ดวงวิญญาณของคุณประตันสร้อยนาคจงมารับมาลองมาส่วนบุญส่วนกุศลในค่ำคืนสุดท้ายนี้โดยพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ ขั้นตอนสุดท้ายในพิธีในคืน
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ตัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาปูชยามะ ยาจามะ ทุติยมปิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ต
มิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมนังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณัง
เวียนว่ายตายเกิดว่าเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็ผาเสริฐแต่ยานา พ้องตายารักแก่เท่าห้องตายจากห้องพ่อแม่พ่อมัน พ่อมันห้องกำลัง
รองประธานสภาเทศบาลตำบลปง และท่าน ทั้งสี่ท่านในรอบที่หนึ่งถอดเสร็จก็ขอให้ท่านที่นั่งรับรองได้เลยนะครับ ท่านเลยครับที่นั่งรับรองเดิมได้เลยนะครับ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน
ฟังพุทธ ถวาย การเทศนาธรรม และถวายการปัจจัยในพระคุณเจ้านะครับในตอนนี้ พระคุณเจ้ารูปที่สองขอกราบเรียนเชิญครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ ชาชากาตาโอราลาภารัญญามิ
สุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ